สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับศึก One Fight Night ที่ 17 ครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาครับ โอ้โหครับ มันจริงๆครับ วันนี้ก็มีคู่ติดตาติดใจครับ จะเป็นคู่ของโจ ณัฐวุฒิที่เจอกับทางด้านลุค เลสซี่ครับ วันนี้ทางด้านของโจ ณัฐวุฒิเองครับ โอ้โห ถือว่ามาเต็มเปี่ยมจริงๆครับ ด้วยความมั่นใจครับ เต็มถังเลยอัดกันใส่ตั้งแต่ยกแรกครับ ได้เลือดกันตั้งแต่ยกแรก ถือว่าโจ ณัฐวุฒินั้นก็มีอาการบาดเจ็บที่แข้งด้วยครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นผลอะไรครับ ทางด้านจิตใจของโจ ณัฐวุฒิครับ ทางด้านลุค เลสซี่ครับ โอ้โห ดูครับ เรื่องของการใช้ศอกของแกก็หนักหน่วงเหมือนกันครับ หลุดจังหวะ 2 มาเมื่อไหร่โดนลงโทษตอนนั้นนะครับ ทางด้านโจ ณัฐวุฒิครับ ทางด้านโจ ณัฐวุฒิเองครับ วันนี้ก็ถือว่าเน้นหมัดเป็นหลักครับ ตัดลำตัวครับ แล้วก็ขึ้นบนครับ หลักๆครับ ในเรื่องของการเตะโหลดแข้งก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ ทางด้านลุค เลสซี่เองครับ ถือว่ามาเต็มครับ เรื่องของจังหวะการหลอกล่อ เหมือนที่พี่โจเคยบอกว่าทางด้านลุคเองก็หลอกล่อเก่งครับ ในเรื่องของศอกแล้วก็ความอึดของเขาก็มีครับ โดนไปเยอะขนาดนั้นยังทนได้ครับ เอาซะว่าโจ ณัฐวุฒิครับ ถือว่าเกือบหมดถังเลยครับ แบตหมดเลยครับวันนี้ครับ ดูครับ ลูกถีบลูกนี้ของลุคครับ ถือว่าโจ ณัฐวุฒิครับ หลบไม่พ้นล้มทั้งยืนเลยครับ ด้วยความยาวความใหญ่ครับ ดูครับ พยายามประเคนศอกเข้าไปครับ เลือดพล่านกันตั้งแต่ยกที่ 1 ครับ มาล่ามจะมาถึงยกที่ 3 ครับ โอ้โห ถือว่ารุนแรงจริงๆครับวันนี้ครับ ถ้าเป็นฟุตบอลครับ ผมให้เป็น Man of the Match ทั้งสองคนเลยครับวันนี้ครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับวันนี้ครับ ถือว่าคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกครับ ได้เห็นการชกแบบมวยไทยมันจริงๆครับวันนี้ครับ ต่างคนต่างโดนครับ ก็ไม่ใช่ว่าโจ ณัฐวุฒิจะไม่โดนครับ หลุดมาครับ ทางด้านลุคเองครับ ก็ใช้ความยาวความใหญ่และความแม่นยำครับ หมัดก็ถือว่าหนักพอสมควรครับ แต่ทางด้านโจ ณัฐวุฒิเองครับ ความแข็งแกร่งก็มีมากกว่าครับ ก็เอาชนะทางด้านลุคไปอย่างสวยงามในวันนี้ครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ไฟต์หน้าเจอใครดีครับ สำหรับโจ ณัฐวุฒิหรือสโมกกิ้งโจของเราครับ ถือว่าเป็นนักมวยในใจของคนไทยไปแล้วครับ ทุกวันนี้ครับ ชื่อเสียงโด่งดัง ชกกับตะวันฉายมานะครับ ถือว่ากระหึ่มกันเลยครับ ก็ติดตามโจ ณัฐวุฒิกันต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ